คุณธรรม ที่ทุกคนควรจะตั้งไว้ประจำตัวประจำใจ ให้มั่นเสมอประการหนึ่ง ก็คือการรู้จักคิด พิจารณาให้จนกระจ่างชัด ไม่ว่าจะพิจารณาเรื่องราว ปัญหา สถานการณ์ หรือแม้บุคคลใดๆก็ตาม ก็พยายามพิจารณา ด้วยจิตใจที่มั่นคง เป็นกลาง ไม่หวั่น ไม่สะเทือนด้วยอคติ เพื่อจิตใจที่มั่นคง เป็นกลางนั้น จักได้ประคับประคองความคิด ความเห็นให้พุ่งตรง เข้าสู่สาระ คือแก่นและความสำคัญของเรื่อง ทั้งจับเหตุจับผลของเรื่องนั้นๆ ซึ่งเกี่ยวเนื่องถึงกันและกัน เป็นกระบวนการได้ทั้งหมด ทุกขั้นตอน ทำให้ความรู้ความเห็น ในเรื่องที่พิจารณา กระจ่างแจ่มแจ้ง และสามารถจำแนกแจกแจงประเด็นได้โดยถูกต้อง แม่นยำ ว่าสิ่งใดผิดสิ่งใดถูก สิ่งใดดีสิ่งใดชั่ว สิ่งใดควรทำไม่ควรทำ อย่างไรเพียงใด การทำความรู้ความคิดให้แจ้งนี้คือ ปัญญา ซึ่งมีอุปการะแก่การปฏิบัติตัว ปฏิบัติงานเป็นอันมาก เพราะเป็นปัจจัยสร้างสรรค์ ความดีความเจริญทุกอย่าง ได้อย่างวิเศษสุด
กดนี่แล้วก็ค่อยๆ